สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ วันนี้เริ่มที่จะมีมวลอากาศเย็นนะครับอีกระลอกหนึ่งเริ่มที่จะแผ่ลงมาในส่วนของตอนบนของประเทศนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนมีในช่วงกลางคืนนี้อากาศน่าจะเย็นลงส่วนกลางวันถ้าดูจากในส่วนของ ภาพถ่ายจากดาวภาพจากดาวเทียมตอนนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าในโซนทางด้านภาคอีสานวันนี้น่าจะรับแสงแดดเต็มๆนะครับในขณะเดียวกันก็เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนก่อตัวขึ้นแถวทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งตามการคาดการณ์มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ เช่นเดียวกับในโซนทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างบางส่วนมีโอกาสจะเกิดฝนนะวันนี้เช่นเดียวกับในโซนส่วนของฝั่งภาคกลางทางด้านตะวันตกนะครับแถวตากแถวกาญจนบุรีแถวราชบุรีนะครับแล้วก็เพชรบุรีมีโอกาสที่จะเกิดฝนส่วนภาคใต้วันนี้เน้นในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเดี๋ยวมาเช็คในส่วนของฝนวันนี้นะครับ ในส่วนช่วงบ่ายถึงค่ำเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของลักษณะลมพื้นผิวก่อนครับเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าทางด้านขวามือลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมเริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับตอนนี้เริ่มที่จะแผ่เข้ามาถึงในส่วนของประเทศไทยตอนบนนะครับทำให้ในส่วนของตอนบนของประเทศในช่วงคืนนี้อากาศจะลดลงนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกนะครับในขณะเดียวกันในโซนตอนบนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะครับภาคกลางอีสานตอนล่างและก็ภาคตะวันออกยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้นะครับไปเช็คดูว่าที่ไหนมีฝนบ้างนะครับตอนนี้ต้องเรียกว่าภาคเหนือนี่ฝนตกแช่นะครับตกแช่หลายพื้นที่แล้วก็ตกค่อนข้างจะเป็นเวลานานนะครับดูในส่วนของเรดาร์ตั้งแต่เช้าต่อเนื่องบ่ายถึงค่ำนะครับที่อำเภอเวียงแหเชียงใหม่บางพื้นที่มีฝนนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของแม่แตงเชียงใหม่มีฝนนะครับ อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่มีฝน อำเภอพร้าวเชียงใหม่นี่ฝนถล่มหลายจุดนะครับเรียกว่าตกมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับเช่นเดียวกับดอยสะเก็ดเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายเช่นเดียวกันนะครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแม่อายเชียงใหม่มีฝนนะครับมีฝนต่อเนื่องนะครับในโซนแม่อายเชียงใหม่แล้วก็อำเภอวังเหนือลำปางมีฝนนะครับตกอยู่ในช่วงนี้เช่นเดียวกันในโซนของอำเภอเมืองพะเยานะครับมีกลุ่มฝนถล่มหนักหลายพื้นที่นะครับ อำเภองาวลำปางเช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้เช่นเดียวกับแจ้ห่มลำปางบางส่วนแล้วก็แม่เมาะลำปางนะครับถือว่าฝนชุดนี้ตกค่อนข้างจะจะนานนะท่านผู้ชมตกแช่มาตั้งแต่เช้าแล้วในส่วนของกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนนี้นะครับเคลื่อนตัวจากทางด้านใต้ขึ้นด้านบนนะครับบ่ายถึงค่ำน่าจะมีโอกาสที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับในโซนนี้ถือว่าเป็นกลุ่มฝนกลุ่มแรกที่ยังคงตกตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่ายถึงค่ำยังคงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนภาคใต้ตอนล่างตอนนี้เรดาร์ฝนจับฝนได้ที่แจ้ห่มลำปาง แล้วก็แม่เมาะลำปางนะครับ แล้วก็อำเภองาวลำปางอำเภอเมืองลำปางนะครับสามรอยต่อของสามอำเภอนี้นะครับ รอยต่อระหว่างแจ้ห่ม แล้วก็อำเภองาวอำเภอแม่เมาะนี่นะครับฝนฝนตกหนักนะครับ ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองแพร่บางพื้นที่มีฝนนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ เช่นเดียวกับอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกบางส่วนเริ่มมีฝนก่อตัว เช่นเดียวกับเขาค้อเพชรบูรณ์แล้วก็วังโป่งเพชรบูรณ์บางส่วนเริ่มที่จะมีฝนก่อตัว ตรงนี้ก็จะเป็น อำเภอชัยบาดาลลพบุรีเริ่มที่จะมีฝนก่อตัวขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับชัยพัฒนานิคมลพบุรีนะครับ แล้วก็ท่าหลวงลพบุรีโซนนี้นะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลัง เริ่มที่จะทยอยก่อตัวขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ในส่วนภาคอีสานตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับ เดี๋ยวต้องรอเช็คในส่วนรอบบ่าย น่าจะมีกลุ่มฝนเพิ่มนี่นี่เล็กน้อยแถวนี้นะครับ แถว ประโคนชัยบุรีรัมย์บางส่วนนะครับ แล้วก็พลับพลาชัยบุรีรัมย์บางส่วนเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่องในช่วงวันนี้บ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ไปดูในส่วนของโซนทางด้านภาคตะวันออกและภาคกลางนะครับ ก็ยังมีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ โซนอื่นก็เดี๋ยวช่วงบ่ายน่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออก แล้วก็ภาคกลางนี่นะบ่ายถึงค่ำยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ไปดูภาคใต้ตอนบนวันนี้ฝนลดแล้วนะครับ แถวชุมพรแถวระนองนะครับ แถวสุราษฎร์ ฝนเริ่มลดแล้ว แล้วก็ฝนจะไปเยอะในโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่พอสมควรนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชอำเภอระโนดสงขลานะครับอำเภอควนขนุนพัทลุงอำเภอป่าพยอมพัทลุงนะครับอำเภอศรีบรรพตนะครับ พัทลุงนะครับ อำเภอ ศรีบรรพตพัทลุงอำเภอควนขนุนพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ อำเภอกงหลาพัทลุง อำเภอเขาชัยสนพัทลุงนะครับอำเภอบางแก้วพัทลุง อำเภอตะโหมดพัทลุงนะครับอำเภอป่าบอนพัทลุงอำเภอปากพยูนพัทลุงนะครับมีฝนตกต่อเนื่องนะครับหัวไซนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็อำเภอรัตนภูมิสงขลาอำเภอควนเนียงสงขลานะครับ อำเภอรัตนภูมิอำเภอควนเนียงอำเภอหาดใหญ่สงขลาอำเภอคลองหอยขวงสงขลานะอำเภอสะเดาสงขลา อำเภอนาทวีสงขลานะครับ อำเภอจะนะสงขลาอำเภอเมืองสงขลานะครับอำเภอสิงหนครสงขลาอำเภอเทพาสงขลานะครับอำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อยสงขลาอำเภอเทพานะครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ในส่วนของเมืองปัตตานีมีฝนครับยะหลิ่งปัตตานีอำเภอปะนาเละปัตตานีอำเภอสายบุรีปัตตานีนะครับ อำเภอบาเจาะนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอยี่งอนราธิวาสนะครับอำเภอระแงะนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสเจาะไอร้องนราธิวาสนะครับตากใบนราธิวาสมีฝนสุไหงปาดีนราธิวาสนะครับ อำเภอสุไหงโกรกนราธิวาสอำเภอแว้งนราธิวาสมีฝนนะครับเช่นเดียวกับสุขิรินนราธิวาสอำเภอจะแนะนราธิวาสนะครับ อำเภอศรีสาครนราธิวาสโซนนี้ยิ่งงอนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของฝนในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้ยังคงต้องเฝ้าติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับในโซนภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะยะลานราธิวาสปัตตานีที่วันนี้มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับนี่นะครับฝนกำลังเคลื่อนตัวจากอ่าวไทยแล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามายังในส่วนของนราธิวาสน่าจะมาต่อยังปัตตานีเช่นเดียวกับสงขลาแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับยังคงมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงวันนี้นะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับในโซนภาคใต้นะครับ นี่คือข้อมูลเรียลไทม์ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไปเช็คในส่วนของข้อมูลนะครับที่เป็นแนวโน้มฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลนะครับ ในเป็นข้อมูลการพยากรณ์ระยะสั้นนะครับจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ดูประมาณบ่ายโมงนะครับช่วงโซนภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนตกหลายพื้นที่นะครับขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับอมก๋อยเชียงใหม่ แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับอำเภอปายแม่ฮ่องสอนเชียงดาวชัยปราการเชียงใหม่แม่อายเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เชียงรายนะครับอำเภอพานอำเภอเชียงคำพะเยา ลำปางนะครับอำเภองาวอำเภอลี้ลำพูนนะครับมีโอกาสเกิดฝนวังชิ้นแพร่นะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับอุตรดิตถ์สุโขทัย แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนท่าสองยางตากแม่สอดตากนะครับ แถวพิจิตรยังคงมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ไซโยกกาญจนบุรีทองผาภูมิกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับ เพชรบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนหัวหินประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพร หลังสวนนะครับ ระนองคุระบุรีตะกั่วป่ามีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับท่าชนะสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารขนอม นครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่กระบี่นะครับตรังพัทลุงนะครับหาดใหญ่ ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับช่วงประมาณ บ่ายโมงนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในช่วงวันนี้ ในช่วงบ่ายโมงนี้นะครับวันเดี๋ยวนะครับบ่ายโมงวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณบ่ายสองนะครับท่านผู้ชมช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนะครับช่วงสิบ สิบสาม สิบห้านาฬิกานะครับ ดูแนวโน้มฝนในช่วงประมาณ อ่า สิบหกนาฬิกาช่วงหัวค่ำนิดนึงนะครับ ก็ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ากลุ่มฝนจะยังอยู่โซนจุดเดิมนะครับภาคเหนือเน้นทางด้านภาคเหนือตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะครับ แถวเชียงรายแถวแม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่แถวจังหวัดตากนะครับแล้วก็พาดมาถึงในส่วนของภาคเหนือตอนกลางบางพื้นที่ แถวงาวแถวลำปางนะครับอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็จันทบุรีตราดในช่วงค่ำนี้ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับส่วนบึงราชบุรีมีโอกาสเกิดฝนนะประจวบคีรีขันธ์บางสะพานบางสะพานน้อยนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรัง หาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับในช่วง ช่วงหัวค่ำนะครับช่วงบ่ายแก่ๆถึงหัวค่ำไปดูช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกา ภาคเหนือยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในแถว ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับแถวปาย แถวเชียงใหม่แถวเชียงดาวชัยปราการนะครับแม่แจ่มแม่เสรียงนะครับอมก๋อยโซนนี้ มีโอกาสเกิดฝนนะครับสวนพึ่งราชบุรีทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยโซนนี้นะครับ ชุมพรหลังสวนเกาะสองท่าชนะสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านนาสาร ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชกระบี่นะครับ ตรังสตูลหาดใหญ่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับนี่คือโมเดลฝนในช่วง วันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนหลายพื้นที่เดี๋ยวพามาดูในส่วนของแนวโน้มปริมาณฝนสะสมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าก็แถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับเชียงรายเชียงใหม่อุตรดิตถ์นะครับ โซนนี้ปัวน่านนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็แถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับดูจากโมเดลแล้วก็แถวหัวหิน ราชบุรีเพชรเพชรบุรีนะครับราชบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานีเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกสะสมนะครับ สามวันถ้าดูปริมาณฝนสามวันจะเห็นนะว่าภาคเหนือตอนบนฝนเริ่มกลับมานะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของทางด้านนครศรีธรรมราชนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ